เจี๊ยบ ไปได้ไหม
น้อยหน่า
อะไร
ฉันรู้นะ ว่าเธอคบกับคนนั้นนะ
ไม่ใช่พูดอะไรค่ะพูดพูดอะไรเลย อายุยุคนเดียว
ฉันไม่เชื่อหรอก นี่ยางเธอ ฉันบอกเธอแล้วน้อยหน่า
อะไรจะเรียกว่าน้อยนาเหรอเจี๊ยบมาทำทำไม ทำมาทำไม มาทำไมทำไม
เจี๊ยบทำไม
ทำทำไม
เจี๊ยบทำไมเจี๊ยบทำไม
เออเออเออ ไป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 เอามาให้